กราบสวัสดีครับผม ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง ARCHITA studio นะครับ วันนี้นะครับผมเฮ้ยเสียงมึงเป็นอะไรเนี่ย วันนี้นะครับคุณผู้ชมก็ผมจะมาทำรีวิวนะครับ เกี่ยวกับตัวละครที่เข้าใหม่สำหรับ meta ล่าสุดนะครับ ปัจจุบันนี้ก็คือ Silver Rayleigh นะครับผม อาจารย์ของลูฟี่ของเรานะครับผม ตอนนี้ขึ้นเป็น E5 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ skill ส่วนมากจะหนักไปทาง support นะครับ ไม่ค่อยแรงนะครับ ส่วนมากจะประมาณว่า support เพื่อนในทีมให้เพื่อนในทีม skill แรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็โบอานะครับผมก็ขออนุญาตเลื่อนไปก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลยจริงๆเนาะผมตั้งใจว่าอาทิตย์หนึ่งจะทำสัก 2-3 คลิปนะครับผม ส่วนเรื่อง stream ที่ถามกันเข้ามาก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดก็ผมจะมา stream ให้นะครับ ตั้งแต่ช่วงสายๆยันบ่ายๆเลยเนาะก็วันนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับสำหรับ Rayleigh เนาะได้จัดแพ็คเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 8,000 point นะครับผมหลักๆเลยก็จะมีนี่ครับ quest นะครับ quest เป็นของ quest Lucky Point นะครับผมก็ทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ 1,800 แต้มนะครับคุณผู้ชมก็จะมี Rayleigh แจกฟรีให้ 1 ตัว 2 ตัว 3 นะครับ4 ตัวอยู่ไหนอีกตัวนึง 4 ตัวครับผมจะมี Rayleigh แจกให้ 4 ตัวนะครับผมโห20 ตัว โคตรเกลือผมบอกเลยนะ ไม่ไหวอ่ะ แล้ว shop บอสวันนี้ก็เป็นบอสคิซารุนะครับ คิซารุของเราเจ้าเก่านะครับผมก็เหมือนอาจจะประมาณว่าบอสมันจะวนมาเรื่อยๆนะครับ ให้แลกอาวุธด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้นี่ครับผมว่านะครับ ตอนนี้ธนูนะครับธนูงูนะครับผม meta นี้เหมาะมากเลยนะคุณผู้ชม ก็จะกันการติดหินได้ 100% เลยนะครับ ไปครับผมเราไปดู Rayleigh กันดีกว่าเนาะเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม Rayleigh ของเรานะครับ พลังอยู่ที่ 2,490,000 นะครับผม ส่วนพลังโจมตีก็แค่ 210,000 เองนะ ถือว่าน้อยมากเลยนะคุณผู้ชม แต่เลือดเนี่ยโหผมสามารถดันได้ 13 ล้านเลยนะครับ 600,000 นะฮะ ประมาณนี้ครับผมก็จะมีเกาะนะครับ speed นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเราไปทำ Rayleigh สาย speed ก็จะเร็วกว่านี้อีกนะ แล้วก็มี skill damage 27%ครับผมแม่นยำอันนี้ผมตอนแรกผมเล่นสายแม่นยำนะ เพราะว่าถ้าเลือดเหลือครึ่งหลอดเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันถึงเรื่อง skill เนาะ เพราะว่าตอนนี้ผม มาลองเล่นไปในหลาย ๆ สาย จะได้เอาสายที่ดีที่สุดมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ แล้วก็มีบล็อก 30 นะครับ มี cri 21% cri damage 5%นะครับ มีโดน damage เบาลง 32%นะครับผม ส่วนเรื่อง skill นะครับ skill ที่ 1 นะครับคุณผู้ชม ก็จะสร้างความเสียหายนะครับ 150%ของพลังโจมตีนะครับผม กับสุ่มศัตรู 4 ตัวนะฮะ และทำให้เป้าหมายอ่อนแอลง 3 รอบเพิ่มพลังงานของพันธมิตรแบบสุ่ม 1 ตัวนะครับ ก็คือจะเพิ่ม Energy อ่ะ ก็คือ mana นี่แหละครับ ให้เพื่อนในทีมเราแบบเต็มหน่วยเลยนะครับ 100%เลยครับ ถือว่า skill นี้โอเคเลยทีเดียวเลยนะครับผม ก็จะติดสถานะอ่อนแอครับ อ่อนแอนี่น่าจะทำให้โดน skill ของฝั่งเราแรงขึ้นนะ น่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็มาดู skill ที่ 2 กันครับ skill ที่ 2 ก็มี HP ให้ 30%นะครับ แล้วก็มี speed ให้ 60 นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายนะครับ ก็คือโดน damage เบาลงอีก 20%นะครับผม skill ที่ 3 นะครับ ต่อเลยครับผม มุ่งเป้าไปที่ back break line นะครับ ก็คือแถวหลังนะครับผม แถวหลังนะศัตรูสร้างความเสียหาย 90%นะครับ และลดเกราะ 20%นะครับ ก็คือตีปกตินะครับผมก็จะตีตัวแถวหลังนะครับ จะลดเกราะ 20%เป็นเวลา 3 รอบนะครับ และรักษานะครับ พันธมิตรก็คือฝั่งของเรานะครับ แบบสุ่ม 2 คนนะครับสำหรับ 15%นะครับ 15%ของพลังชีวิตที่สูงสุดนะครับ พลังชีวิตสูงสุดของทีมเรานะครับผม ก็ถ้าตกหล่นตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษมากเท่าไหร่นะฮะ มาดู skill ที่ 4 กันดีกว่าครับผม skill ที่ 4 เมื่อ HP ต่ำกว่า 50%นะครับศัตรูจะได้รับโอกาส 75%ที่กลายเป็นหินเวลา 2 รอบนะครับ สามารถเปิดใช้งาน skill ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวต่อจนจบ turn เลยนะครับผมคุณผู้ชม ก็คือว่าถ้า Rayleigh เลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับ ทีมฝั่งตรงข้ามมีโอกาสถึง 75%เลยนะครับ ที่จะติดหินนะครับผม ผมเลยไปลองเล่นเป็น Rayleigh สายแม่นยำดู ผมว่ามันก็โอเคนะ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็น Rayleigh สายเลือดครับผม เดี๋ยวส่วน Rayleigh สายแม่นยำอ่ะเป็น ACC นะ ผมทำได้สูงสุดเลยนะครับ อยู่ที่ 90%ครับ แล้วทีมฝั่งตรงข้ามติดหินด้วยเกือบทั้งทีมเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองวันนี้เดี๋ยวเราจะลองเล่นสายนี้ก่อนและเดี๋ยว Rayleigh สายแม่นยำไปเจอกันใน stream นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวหลักๆ ย่อยๆ ให้ฟังนะครับผม ส่วนชุดนะครับผมใส่เป็นชุดธรรมดานะครับผม ก็คือ 6 ดาวธรรมดา เดี๋ยวว่ารอเพชรพอนะครับ เดี๋ยวผมจะแลกชุดให้ Rayleigh นะครับ ก็คือชุดสาย support แล้วก็จะไปแลกชุดของ shooter นะครับ ให้ sabo อีก 1 ตัวนะครับ sabo 2 ตัวจะได้ใส่ชุดเป็น shooter ครบเซตเลยนะครับผม อาวุธก็เป็น Magic Sword ครับ แต่อาวุธที่ผมแนะนำเลยนะครับ ผมแนะนำชิ้นนี้ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมใส่ให้ sabo อยู่นะครับ ก็คือชูซุยครับผม ก็คือดาบชูซุยนะครับ ก็จะมี 70% เลยนะครับ ที่จะได้ความแม่นยำนะครับ แล้วก็มี 25% นะครับของ Attack มี 60% เป็น skill damage นะครับ ก็เราได้ตรงความแม่นยำใน 70%เนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ถ้าเล่นทีม speed ก็คือชอปเปอร์2ตัวนะครับ และให้ Rayleigh ใส่ชิ้นเนี้ย ผมว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชม ก็มาดู Rayleigh กันต่อครับผม ก็ฮาคิผมอัพอยู่ประมาณนี้ครับ เป็น HP นะครับ ช่องแรกก็คืออัพเลือดอย่างเดียวเลยนะครับผม ส่วนช่องที่ 2 ครับ ผมอัพเป็น heal นะครับ heal แรงขึ้น 15% ครับ ก็อันนี้จะไม่ได้อัพนะครับ คือการไฟกับการคินะฮะ ช่องที่ 3 ครับ ยาวเลยครับผม ช่องที่ 3 ผมไม่ได้เอาเป็นเพิ่ม Attack นะครับ แล้วก็เป็นเวลาตีก็จะ heal 15% ผมไปเอาช่องที่ 3 ครับ ก็คือมีโอกาส 50% นะครับ ลบ debuff นะครับผม มีโอกาส 50% ก็คือลบ debuff นะฮะ ส่วนช่องที่ 4 ครับผม ฮาคิปีกที่ 4 นะครับ เป็นเลือดนะครับ แล้วก็โดน damage เบาลง 10% ครับผม ช่องที่ 5 เป็นฮาคิเกาะทั่วไปนะครับผม ฮาคิเกาะทั่วไปเลย ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ Rayleigh ส่วนหินส้มนะครับ ผมอัพอยู่ที่ 40 กับ 50 เนาะ 40 กับ 50 ประมาณนี้เลย ผมไม่อยากอัดเต็มครับ เพราะว่าผมเสียดายหินนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปอัดให้โดฟามิงโกหรือ sabo นะครับ เพราะว่า patch ตัวละครที่จะเข้าต่อไปก็จะมีเป็นรู้สึกว่าจะเป็นคาริน่าแล้วก็โรบินนะครับ น่าจะประมาณนี้ไล่ๆกันมาเลยก็คือสาย sup มันจะมาเยอะมากเลยนะ แต่ผมอยากให้มีฮอกเข้ามากเลยอะโอ้โห อยากเล่นมีฮอกมากเลยนะครับผม มาฮะ เดี๋ยวเราไปลองทีม PVP Rayleigh กันเนาะ จะจัดทีมจะจัดตัวประมาณไหน เดี๋ยวเรามาลองจัดทีมดูครับครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตลองทีมหน่อยนะฮะ ลองกับใครดีเอ่ย มาลองกับคุณริวเคนนะครับ ผมขออนุญาตลองทีมหน่อยนะฮะ คนนี้ก็คือ top เวียดนามเลยนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็น VIP 17 หรือ 18 นี่แหละ เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับผมก็ถ้าอยากรู้จักคนนี้ก็ให้พิมพ์ชื่อนี้เลยครับ พิมพ์ใน YouTube เดี๋ยวจะขึ้นเลยนะครับสำหรับเกม Epic Treasure เซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะครับผม ขออนุญาตลองทีมเขาหน่อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทีมเขากันก่อนครับผม เขามีลูฟี่นะครับมี sabo นะฮะ เป็นแถวหน้า2ตัวนะครับส่วนแถวหลังมี โดฟานะครับ2แล้วก็เป็นคุซัน2นะครับ มาฮะ เดี๋ยวผมจะ จัดให้เลยนะครับผมเดี๋ยวเอาเป็น นี่ละกันนะฮะ เอาเป็น sabo 2ตัวเลยนะครับผม แล้วก็ เป็นอุซบครับผม ก็เดี๋ยว sabo ใช้ตัวเดียวใช้ตัวที่ ใส่ดาบชูซุยนะครับก็คือดาบเพิ่ม skill damage ให้ sabo นะครับ แล้วอีกช่องหนึ่งที่ว่างนะฮะเราจะใส่ตัวอะไรดีเอ่ยใส่เป็น doffy ละกันเนาะ โอเคครับใส่เป็น doffy นะครับผมนะครับผม รอบแรกนะฮะขออนุญาตที่ ทำให้เสียใจด้วยนะครับ <laughs> ก็ยังไงก็ชนะนะครับผม มา Rayleigh ครับโห ถึกมากไม่ดีนะครับผมบอกเลยสำหรับ Rayleigh นะฮะ โอเคเลือดเกือบเหลือครึ่งหลอดแล้ว Rayleigh มา sabo เปล่าโหถือว่าเบามากเลยนะคุณผู้ชม อ้าวเลือดเกือบครึ่งหลอดเห็นไหมครับฝั่งตรงข้ามครับโดฟาเขาติดหิน1ตัวนะครับผม ถือว่าโอเคเลยครับ เดี๋ยว นี่ไงชอปเปอร์หน้าแหกไป sabo โอเค ชอปเปอร์ได้เกานะฮะ นี่ Rayleigh เราถือว่าถึกในระดับหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่มา ถึกมากถึกมาก Rayleigh ถึกมากถึกสุดๆเฮ้ย อ่ะ โดนต่อยโอ้โหล่วง Rayleigh ล่วงไปแล้วนะครับ นี่ลิ้นพันนะฮะ Rayleigh ล่วงไปแล้วจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ sabo หรือโดฟาเราจะได้ skill ก่อนเอ่ย มา ชอปเปอร์ โอเค หูยโดฟานะครับ ulti ไปเก็บไป1ครับผม นี่เป่าอีก1ทีนะครับโอ้โหริวเคนสุดยอดมากลูฟี่เขานะฮะ อึดและแรงมากๆเลยนะครับ เรียบร้อยชอปเปอร์เก็บงานไปครับผม สุดมากเลยคุณผู้ชมดู damage ลูฟี่เขาก่อนดีกว่าเนาะ โหดูสิเท่าไหร่เนี่ย91ล้านอ่ะถือว่าแรงมากๆเลยนะแต่ ตัว damage จริงๆของเขา3ตัวคือ0นะครับไม่สามารถทำอะไรทีมเราได้นะฮะ และก็ sabo กับโดฟาเราก็ตามคาดเลยนะครับก็ damage ประมาณนี้เลยนะครับผม60กว่าล้านนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับผม มาอีก1 turn นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลองทีมหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ Rayleigh เราเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวผมจะใช้เป็นคุซัน2ตัวนะครับแล้วก็ ใครอีกดีครับ เป็นโดฟานะครับโดฟา1โดฟา1โดฟา1ตัวแล้วก็ ใครดีฮะเป็นแครอทละกันครับมาใช้แครอทเนาะ จัดไปฮะ โอเครอบนี้เราไม่ได้เล่นทีม speed นะครับ มา นี่โอ้โห งานงอกนะครับ อือหือ ลดมานาไป แครอท ulti ครับผมเปิดเกาะให้เพื่อนหน่อยนะ นี่ไง โดฟาเองแรงนักหรอ โดนไปดีโดฟาฮะ นี่ เองแรงนักใช่ไหม โห Rayleigh เรายืน act หล่อมากอะ่ะ เอา จัด Rayleigh ให้เลือดเหลือครึ่งหลอดหน่อยดิ โห Rayleigh เราจะถึกเกินไปนะฮะถึกมากก็ไม่ดีนะครับสำหรับ Rayleigh นะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวโอ้โห ลูฟี่แม่ง Rayleigh เราหายแน่เลย นั่นไงผมว่าแล้ว Rayleigh หายแต่ฝั่งตรงข้ามติดหินถึง3ตัวเลยนะคุณผู้ชม ติด3ตัวเลยนะครับ นี่ โห ทั้งหล่อทั้งแรงนะ doffy เป็นไงฮะคุณผู้ชม โหโดฟาเท่าไหร่เนี่ยร้อยพันหมื่นแสนล้านนะ10 ล้าน160 ล้านเองบ้าไปแล้วนะฮะ สุดครับถือว่าสุดเลยนะ คุซานเรา damage นี่หลักแสนเองนะครับผม หลักแสนหลักล้านนะครับ โอ้โห Rayleigh ไม่มี damage นะครับไปได้ช่วงช็อตท้ายเกมนะครับท้ายเกมนี่คือ Rayleigh ตายแล้วฝั่งตรงข้ามติดหินถึงกับ3ตัวเลยนะครับผม ก็เป็นไงครับสำหรับ Rayleigh ของผม เทพใช่ไหมล่ะ เรามาพูดถึงเรื่อง Rayleigh กันดีกว่าเนาะคือ ผมแนะนำให้ทำแค่10ดาวนะครับ10ดาวทำไว้สัก3ตัวนะครับก็ลง arena 3-3นะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมจะทำ Rayleigh มาอีก2ตัวนะครับแต่ก็คงไม่ได้เอาไว้ลง arena หรอกเดี๋ยวเอาไว้แก้ขัดนะครับเอาไว้ผ่านด่านเถาวัลย์เอาไว้อะไรอย่างนี้เนาะส่วนตัวนี้ก็ให้มันเป็น E5 ไปละกันเนาะแบบเท่ๆเลยก็วันแรกนะครับวันแรกของ ตัวใหม่เข้ามาก็ได้ E5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็นะครับ สำหรับวันนี้ เป็นไงครับผมคลิปรีวิว Rayleigh ขออนุญาตนะครับ กดไลค์ให้กันหน่อยนะครับผมรอบนี้ผมขอสัก 50 ไลค์เนาะ50 ไลค์เลยนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากให้ผมรีวิวตัวอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะทำลงเรื่อยๆเลยนะฮะแต่คลิปต่อไปจะเป็นโบอาแฮนค็อกแล้ววันอาทิตย์เจอกัน stream นะครับ เดี๋ยวเวลาผมจะบอกอีกทีเนาะก็คลิปนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม ขอบพระคุณครับ